เฮ้ย
เออปลาดุกปลาดุกอยู่ขาคอย
ใส่โลใส่โลใส่โล โลครับ
สามพันกว่า
ปลาซ่าครับมันนี่
ไหนให้เกี่ยวว่า
โอ้ย
มีสามมาดีแล้ว
ขึ้นฟังเลย
เออ ฝึกวิชามาดีแล้ว ไปวันผู้เดียวข่อยได้อยู่นี่ วันผู้เดียวงุ้มผู้เดียวแหละ
ปัดลงไปโดดฟังมันปัดลงไปออกไปหนามัน ปกติบ่ขึ้นเรื่องหมดนี่
บ่ ปล่อยกล้วยใส่ผักปีกายมันบ่เกิดได้
ผมผมแล้วนางฉันเอากล้วยเขากินแล้วมันสิเบิดมันไม่ได้เพื่อมัน
ว่าที่ให้เจ้ามาเอากินปลาค่อยสิ
อู้หูบ่แล้ว
เดี๋ยว มีแต่ง่วง ง่วงมีไงจอยตัวหนึ่งวะง่วง พ่ออยู่วัดท้องโต
ปัดลงปัดลงยังวะปัดลงไปเลยมัน
โอ้ ยว่าติดโซ่กล่องเขาอยู่เจ้าบาท
โอ้เนาะ
ปัดลงให้มัน
ยังว่ามันออกอยู่นี่ตัวนึงเถียวก่อนนั่น
อันนะปัดทิ้งให้นั่นปัดดึงเนื้อแหสิปัดฝน
มาดู
บอกเงินแกดึงเนื้อแหเลยก็ปัดไปสิปัดมุ้ง
โอ้ย
สั่นเบิดล่ะ พอจะจับกล่องแน่ ลาหนาวได้นี่
ถ่ายเนาะ
ลาหนาว
งามอยู่ได้เนาะ
ให้คุณจับหน่อย
มันแก่นว่าติดเลย
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
อิงโดดน้ำไป
อุตส่าห์อะไรคิดทีมในยางดีมันทำให้มันแก่น
ปัดลง
อิงโดดน้ำไป
แล้วก็สองแกนบ่
โดดน้ำ
ออก
เปิดน้ำเหรอ
เที่ยวก่อนมันก็ออกอยู่นี่ตัวหนึ่ง ออกปะล่ะ
บ่มีซึมเลย
บ่ลงดินหนูมาหาฟังแกนเนี่ยตา
กระสันหลากเอาครับตัวตัว มันใหญ่มันสูนนะสูนปั๊บเลย
โอ้ มันมีดอก ดู ลากเลย
เออสองคน
ไปฟังได้ก่อน
เอากันมาผีละตัวนี้มันมีต่อเด้ใหญ่ปะ
ยิงยึดต่อก่อน น้ำมาให้ยึดต่อ
นี่นะตากล้องให้ดีนะ
ไว้จับดีๆนะ
นาเจ้าละมันมีต่ออยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย
หนูลงเลยฟังเลยมั้ยหนู
บ่ได้ยาน
ฮะ
น้ำเด้อ
เอาเลย
พี่มาต้องพี่
ไปพ้นลงบ่
อย่าไปลงเลยน้องพ่อซับตก
เอาโทรศัพท์บังหมองเก่าเฮ้เด้
ย่างมาพี่หนู
เอาพี่มานี่
ติดติด
ไปพ้นกล่องไป
นะ
ไปพ่นไง
ทางพ้น กล่องไงพ่อใหญ่เขาถืออ่ะ
ว่า ดูเห็ด
ขอจับซื้อ
ผมที่บอกว่ามาจับชายบางคนยังชอบไปบอก
เออย่างไปพุ่นหนู เออย่างเราฟังไว้พุ่น
เอา อยากฮะเอาไปไปเอาไปแกมนะ
บอกแล้วมันแกนปัดเอาลูกแกนปัดลงเลย ปัดฟังไป
ไล่ออกก่อน อันนี้
ฮักแหล้ว
อ้อมตีมัน
จอดอยู่แม่นี่ปีนไงอยู่ จอดอยู่บ้านเนี่ย
เงียบ
ตึกประตัดบ่มีเสีย
นะ
ตัว
เรียนรู้ตัวหน่อย เห็นไหม
ตัว
ไปทางไหนแล้ว
ไฟคือฟอร์ดขึ้นเลยปะ
โอ้ยออกไปตัวหนึ่ง
มันหอยวะ
เจอแล้ว ไงก็มันตัวแรกอยู่
ใส่ก็มาสดกินจังว่าปีนี้ ไม่นอนหน้าปลาบ่หลายเลย กูปีมันสิผ่านจำนี้เนาะพอเนาะ โอ้ยไป ไปเนาะเงี้ยตุ๊
เนี่ยหนู
ปลาเลี้ยง
น้ำเลิกบ่
เอาชุนชุน
พ่อจ้าน้ำเลิกบ่ บ่ขาดดอกมีแหเดียว
ไปย้าย ไปห้อง ไปหันบ่ขาดเด้ เรียน
เห็นอยู่เลย
เดี๋ยวไล่ต้องฟังไปก่อน
เขาได้แกง บ่ได้ขอบแกงเลย
ไป อะไร ไม่ฟัง
คนเข้ามาหาแล้ว
สำคัญแหมจึกจึกรถเลยไงมันเขาจะแก้ให้แม่ง
พักกระเฉดน้
มันจะกึกกักเลยกึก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 แบบนี้นะ
กดจุดแล้วง่ายไหมนี่หนู กดปุ่มสีแดง
แล้ว
หาเบิ่งเลยเองเห็น
ำไม่หา เดี๋ยวก่อน มันกำลัง ใช้ได้หนีเนาะ
อ้าวข้างหลัง
เอื้อ
เห็นไหม
ขึ้นไปเก็บยิงขึ้นไปเก็บมา
เอาเนี่ยเอา
นี่เดี๋ยวว่า
ลูกสีเดียง
ปลาดุกบ่คะ
ลูกหางเงียงกันละ
โอ้ยอย่าป้า ป้าอยู่นี่
โอ้ยอิง อิงมาเอาปลาดิ
โอ้ก็ปอดตายกับกระดูก
เออ อึบ
กินไม่ได้ดอก
อิงได้แล้วตัวหนึ่ง อิงหายตัวหนึ่งว่ะ
หาดิ ลองหาดู
เออ
เห็นไหม
ไม่เจออิงมาหาให้หน่อยดิเจ็บเบอร์
จับมาลงกันนาเลย มาโยนมานี่เลย
หายไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปถ่าย
ปลาอะไรอ่ะ
หน้าหน้าตัวหนึ่งไม่รู้ดิไอ เหมือนปลาขอที่ตัวบอก
เออปลาคอเหรอไหม
ข้างหลังอะหนูข้างหลัง
ปลานี่เอาผมเหรอ
มันเหงาแล้วมันตายแล้วมันติด
มันอาปากอยู่
เออ
เอามาเอามาโลด
มัน ปดมันออกยากหลาย
ตาย
พอแล้วมั้งไปไปกันแบบถือปลาไปก่อน
พอแล้วเหรอ
เออ ถือไว้ก่อน
กดหยุดไว้ก็ได้หนู เฮ้ย
เออปลาดุกปลาดุกอยู่ขาคอย
ใส่โลใส่โลใส่โล
เอาให้ไปไหนได้อีกได้โตไป ค่อยเมื่อ
ถือ
เออคุมเลยตัวเดียว
ถืออุ้มไก่เหี้ยถ่ายรูปที่ล่ะ เจ้าเห็นไหม
เออ
โลครับ
สามพันลงก่อน
ปลาซ่าครับมันนี่ กลับบ้านกันครับ วันนี้มากิน ปลาสะหน้ามันครับ กับบ่ได้หลายแล้วครับ พอได้กินนี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ
ก็สิให้แม่มัน โต
ถามแม่มันสิแม่มันสิถามว่าเงินน้ำไผ